เรามาที่หน้า หนึ่งร้อยห้าสิบห้า นะครับ แบบฝึกหัดที่ หกจุดห้า นะครับ การลบเศษส่วนด้วยลักษณะของตัวเศษส่วนที่มีค่าเท่ากัน นะครับ ฉะนั้นลักษณะของโจทย์ก็เลยให้ทำการสั่งหาผลลบนะครับ โดยเขากำหนดตัวเศษส่วนมาสองตัว ตัวตั้งแล้วก็ตัวลบเนาะ แล้วก็ให้ทำการหาคำตอบนะครับ อยากให้เราทำเหมือนเดิมนะครับ ดูว่าเศษส่วนกับรูปนะครับ มีความสัมพันธ์กันยังไงนะ เดี๋ยวจะชี้ไปให้ดูชัดๆทีละตัวนะครับ ข้อที่หนึ่ง เศษสามส่วนสี่ลบกับเศษหนึ่งส่วนสี่ เห็นไหมตัวส่วนเท่ากันก็คือมีสี่เท่ากันครับ นะครับ ตัวตั้งเศษสามส่วนสี่เราดูรูปนะครับ รูปถูกแบ่งเอาไว้เป็นสี่ส่วนครับ สี่ส่วนนะ มีสามส่วนที่ถูกระบายเอาไว้ด้วยสีเหลือง เห็นไหมครับ และ ให้ทำการลบกับนะครับ เศษส่วนก็คือเศษหนึ่งส่วนสี่ ก็คือมีความหมายว่ายังไงครับ มีทั้งหมดสี่ส่วน นะครับ จะ ลบออกหนึ่งส่วนครับ ก็คือไม่เอาหนึ่งส่วนครับ ถ้าไม่เอาหนึ่งส่วนดูจากรูปนะ ดูจากรูปครับ เดิมมีสามส่วนจากสี่ส่วนก็คือสามส่วนสี่ครับ ถ้าไม่เอาสีเหลืองหนึ่งช่องหรือว่าเศษหนึ่งส่วนสี่จะเหลือสีเหลืองกี่ช่องครับ จะเหลือกี่ช่อง จะเหลือสองช่องนั่นก็คือเหลือเศษสองส่วนสี่นั่นเอง นะครับ อ่ะ ฉะนั้น คำตอบของข้อนี้ก็คือเหลือเศษสองส่วนสี่ครับ นะครับ เราก็สรุปคำตอบเข้าไปที่ เศษสามส่วนสี่เมื่อลบออกเศษหนึ่งส่วนสี่จะเหลือเศษสองส่วนสี่ครับ นะครับ ตัวลบก็คือตัวกากบาทนั่นเองครับ และตัวสีเหลืองนะครับ ก็คือเศษสามส่วนสี่นะ นึกออกไหม อีกทีหนึ่งนะครับ มีทั้งหมดสี่ช่องก็คือสี่ส่วนนะครับ มีสี่ส่วน ตัวสีเหลืองสีส้มนี้มีสามส่วนก็คือระบายเอาไว้สามส่วนครับ ก็คือเศษสามจากทั้งหมดสี่ส่วน และให้ลบออกหนึ่งจากทั้งหมดสี่ส่วนนะครับ ลบออกหนึ่งก็คืออะไรครับ สีที่ระบายเอาไว้เนี่ยมันมีอยู่สามช่องครับ ถูกลบออกไปหนึ่งช่องนั่นเองครับ ก็เราจะเหลือสีที่ระบายเอาไว้อยู่สองช่องนี้ หรือว่าเศษสองส่วนสี่นั่นเองนะครับ ตามที่เราทำการตอบคำถามเข้าไป ข้อสังเกตเหมือนเดิมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการบวกการลบ เราต้องหาข้อสังเกตให้เจอครับ ตัวส่วนนะครับของคำตอบจะมีค่าเท่ากับอะไรครับ ตัวส่วนของโจทย์ นะครับ โจทย์จะต้องเท่ากันก่อนใช่ไหมครับ ตัวส่วนเนี่ยจะต้องเท่ากัน และลบออกมาแล้วตัวส่วนก็จะมีค่าเท่ากัน นะครับ จะได้ค่าเท่ากันครับ และผลลบมันจะเกิดจากการเอาตัวตั้งมาลบด้วยตัวลบเห็นไหมสามลบด้วยหนึ่งคือสองนั่นเองครับ ดังนั้นนะครับ เวลาเราเห็นเศษส่วนที่มีค่าส่วนเท่ากันเอามาทำการลบกันนะครับ ก็คือเอาตัวเศษมาทำการตั้งและลบกันนั่นเองครับ แล้วส่วนด้วยตัวส่วน ตัวเดิม โอเคนะ เดี๋ยวข้ออื่นจะไม่อธิบายมากแล้วนะครับ จะไม่อธิบายอย่างละเอียดอย่างนี้แล้วนะครับ มาดูข้อที่สองครับ เศษห้าส่วนเก้าตั้ง ลบด้วยเศษสองส่วนเก้า เศษห้าส่วนเก้านะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คือสีเขียวนั่นเองครับ สีเขียวหรือเศษห้าส่วนเก้า นะครับ ลบด้วยเศษสองส่วนเก้าครับ นี่ครับ ลบด้วยเศษสองส่วนเก้าที่เขาทำกากบาทเอาไว้ ฉะนั้นเหลือสีเขียวกี่ช่องครับ เหลือสีเขียวอยู่ หนึ่ง สอง สาม ฉะนั้นคำตอบของข้อนี้ก็คือเศษสามส่วนเก้า นะครับ ดูจากรูปแล้วดูนะ ดูจากรูปแล้วก็ดูคำตอบที่เขียนตรงนี้นะครับ ที่ครูเขียนตรงนี้นะ เหลือเศษสามก็คือ หนึ่ง สอง สาม ส่วนก็คือทั้งหมด เก้า ช่องนะครับ สามส่วนเก้า จริงด้วยนะครับ ที่ส่วนจะต้องเท่ากันแล้วถึงจะสามารถทำการลบอย่างนี้ได้ เพราะว่าขนาดของตัวที่ลบออกไปนะครับ กับขนาดของเศษห้าส่วนเก้าช่องตรงนี้ครับ มันมีขนาดเท่ากันมันถึงทำการลบได้ การลบการบวกเราถึงได้บอกว่าส่วนต้องเท่ากันก่อน นะครับ เพราะมันมีการแบ่งออกเป็นช่องที่เท่ากันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องที่มีอยู่ช่องที่ไม่ได้ทำการระบายสีหรือช่องที่ทำการลบ นะครับ สี่เหลี่ยมตรงนี้เท่ากันหมดนะครับ หรือถ้าเป็น ลักษณะของการแบ่งเป็นวงกลมก็แต่ละชิ้นก็เท่ากันเหมือนกันนะครับ อันนี้เรามองเป็นแต่ละชิ้นได้นะ มีทั้งหมด เก้า ชิ้นครับ เรียกว่า เก้า ส่วน ระบายสีเอาไว้ ห้า ชิ้นครับ นะครับ เรียกว่าเศษห้าส่วนเก้า และเอาออกซะสองชิ้นก็คือเนี่ยมันเป็น สอง ชิ้นนี้นะครับ ที่ถูกเอาออกก็เลยเหลือเศษสามส่วนเก้า นะครับ ฉะนั้นก็คือเอาข้างบนตั้งก็คือห้า นะครับ ห้าลบด้วยสองนะครับ ห้าลบด้วยสองเท่ากับสามนั่นเองครับ เก้า ชิ้นคงเดิมนะครับ มาดูข้อที่สามกันครับ น่าจะพอเข้าใจนะมาถึงตรงนี้ครับ ถ้าเราเห็นตรงนี้ปุ๊บ เศษหกส่วนหกลบเศษสามส่วนหกก็คืออะไรครับ หกลบสามเหลือสามและตัวส่วนคือหกยังคงเดิม ดูจากรูปก็ได้ครับ มีอยู่หกส่วนระบายสีเอาไว้หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก และเอาออกลบคือเอาออกสามช่อง เหลือที่ระบายสีเอาไว้สามช่องนั่นเองครับ ดังนั้นเศษหกส่วนหกลบด้วยเศษสามส่วนหกจึงเหลือเศษสามส่วนหกนะครับ เหลืออีกครึ่งหนึ่งครับ อันข้อที่สี่เราไม่ดูข้างบนละนะครับ เราดูรูปบ้างก็ได้ครับ อย่างนี้จะเหลือเท่าไหร่ครับ เหลือสองช่องนั่นเองครับ โจทย์มันจะเป็นอะไรครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เห็นไหมครับ ส่วนเจ็ดก็คือมีเจ็ดส่วน เจ็ดส่วน ระบายสีเอาไว้ไม่ครบนะครับ ขาดไปหนึ่งก็คือหกส่วนครับ ก็คือเศษหกส่วนเจ็ด และลบออกไปกากบาทออกไปนี่กี่ช่องครับ สี่ช่องก็คือนี่ครับ ลบออกไปสี่ช่องจากเจ็ดช่อง คำตอบจะเหลือสองช่องนะครับ จากเจ็ดช่องก็คือเศษสองส่วนเจ็ด หรืออะไรครับ ถ้าดูที่ตัวเลขก็คือหกลบสี่เหลือสองครับ เจ็ดคงเดิมนั่นเองครับ มาดูข้อที่ห้านะครับ ครูพยายามจะอธิบายให้มันหลากหลายนะ เผื่อจะเข้าใจวิธีใดวิธีหนึ่งนะครับ หรือจริงๆแล้วถ้าเราดูตรงนี้ครับ อ่า เกิดอะไรขึ้นเนี่ย สีเขียวสีเหลืองตรงนี้ครับ เป็นยังไง ถูกกากบาทออกไปหมด ฉะนั้นแสดงว่าเหลือศูนย์นะครับ เหลือเศษศูนย์ส่วนแปดหรือเหลือศูนย์นั่นเองนะครับหรือเหลือศูนย์นั่นแหละครับ เหลือศูนย์มันก็คือไม่เหลือเลยนะครับ ถูกต้องไหม เพราะสี่ลบสี่เหลือศูนย์ครับ แปดเราให้คงเดิม หรือว่ามันไม่เหลือเลยนั่นแหละครับ มันไม่เหลือสักชิ้นหนึ่งนะครับ ถ้าอย่างนี้ล่ะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แสดงว่าเหลือหกชิ้นนะฮะ สิบเอ็ดลบห้าเหลือหกไง ทั้งหมดมีทั้งหมดสิบสามชิ้นครับ ลบห้าจริงไหม ดูกากบาท หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นี่คือลบห้านะครับ ฉะนั้นที่กากบาทเอาไว้นะครับ อ่า อันนี้คือที่กากบาทเอาไว้ นี่คือที่กากบาทเอาไว้ แล้วก็ในส่วนของเศษสี่ส่วนแปดที่เป็นตัวตั้งในข้อที่ห้านะครับ สีเขียวตรงนี้ครับ แล้วก็สีฟ้านะครับ นี่ โอเคนะ เรียบร้อยแล้วครับ สำหรับหน้าที่หนึ่งร้อยห้าสิบห้าครับ